วาร์ปไม้ไปฟิวปรุงปริงกรุงกริงว่ายังไงจ๊ะ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Dead by Daylight วันนี้เรามาอยู่กันกับเจ้าแห่งความมืดท่าน The Dark Lord กันนะครับผม วันนี้เราจะมาในเซต perk ที่จะเต็มกันนะครับ โดย key สำคัญก็คือ Best Friend Forever เพื่อนแท้ตลอดไปนะครับ perk นี้นะครับเมื่อเราทำการแขวนผู้รอดชีวิตที่ไม่ใช่เป้าหมายเนาะจะทำให้ผู้รอดชีวิตที่เป็นขามุมของเราติด No One 20 วิแล้วมองเห็นออร่าของเขาเป็นเวลา 10 วินะครับผม และถ้าเราแขวนคนที่เป็นขามุมนะ คือจะเปลี่ยนขามุมเนาะแล้วก็ทำให้คนนั้นกรีดนะครับผม เรามาเอา combo กับ perk นี้ผู้ไร้ล่ามรณะ perk นี้นะครับเราจะมองเห็นออร่าผู้รอดชีวิต 9 วินะ เมื่อเริ่มเกมเนาะและจะทำให้ผลของออร่ามีเพิ่มขึ้นอีก 2 วินะครับผมเอามา combo กับ Best Friend Forever นะ ส่วน perk 2 อันนี้ก็เอามาเป็นของแถมครับ ก็จะมีถ่วงเครื่อง 1 อันเนาะตะขอไหนะ เสียงประสานในความเจ็บปวดนะครับผม perk นี้นะครับว่าเราทำการแขวนผู้รอดชีวิตในเสาขาวเนาะคือผู้รอดชีวิตคนนั้นไม่ใช่ผู้รอดชีวิตสิเครื่องที่ปั่นได้มากที่สุดจะเสียหายทันทีเลยเนาะ 20% แล้วก็เครื่องก็จะลดลงเรื่อยๆนะถ้าไม่มีคนมาปั่นนะครับผม ส่วน perk ตัวนี้ก็เป็นความโลภของมนุษย์นะ perk นี้นะครับเมื่อมีหีบที่ยังไม่ได้เปิดเนาะผู้รอดชีวิตที่เดินเข้าไปในระยะรัศมีของหีบนะครับ 8 เมตรเนาะจะทำให้เห็นออร่าของผู้รอดชีวิตคนนั้นนะที่อยู่ใกล้ๆหีบเนาะส่วน add-on ที่เราจะเอาไปก็มีตัวหลักๆ ก็คือตุ๊กตานักฆ่านะครับ perk นี้จะลด cooldown ของการตะครุบเนาะจากการดมกลิ่นนะครับส่วนอีกอันนึงก็คือจอกเลือดนะครับ อันนี้จะทำให้ระยะเวลาของการดมกลิ่นเพิ่มขึ้น 50% เนาะก็คือไอ้กลมๆมันจะอยู่บนพื้นนานขึ้นนะครับ ให้เราไปเก็บได้เนาะไป combo กัน แล้วก็มีอีก add-on หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือตัวนี้เลย พลังเสียงการก้องกังวานครับ อันนี้จะทำให้เราแกะรอยได้แม่นยำขึ้นเนาะ 30% ก็ถือว่าใช้สลับกันไปนะครับผม ตัวนี้เนาะโอเคเราไปดูเกมกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go ที่พำนักของอาสลอฟลานเก็บของเก่าออเตอร์เฮเวนหุยและด่านนี้มัน ด่านลักของเซอร์สวัสดีจ้า อยู่ข้างบนกันหมดเลยด่านตัวไอนะครับ ด่านตัวไอวิธีเล่นของมันก็คือ การพยายามให้เซอร์ปั่นได้แค่โซนเดียวยังไงล่ะ <laughs> มาดิ พี่ยัดเลยอีไม่แคร์ไหม ไม่กลัว ออกไปเลย Let's go ยังไงเอ่ย วนเหรอ จะวนเหรอ วนอย่างงี้ไม่ได้นะคนเราอ่ะ โอ้ แล้วเครื่องนี้ปั่นมากที่สุด โอเค เจอคนละ สวัสดีจ้า คิมไรยุย ว่าไงโล่งๆเลยอ่ะคนเราอ่ะโอ้โหโล่งๆแบบโล่งจริง แล้วก็โล่งอย่างนี้ก็โดนไปก่อนเอา ตีแบบไม่สน ว่าจะมือใหม่หรือเปล่า แล้วก็อุ้มแบบไม่สนว่ามีมือใหม่หรือเปล่าขึ้นสู่ยอดเสากันเถอะ
Don't be overdramatic.
นั่นไงเจอละ เจอปุ๊บเราก็ว่าปั๊บว้าว แล้วก็ปรุงปริง สวัสดีจ้า ว่าไงโดดเลยโดดเลย โดดเลยอย่างนี้วน เฮ้ย รอบมันยาวตามไม่ทันนะเนี่ย สวัสดี มา ปรุงปริงปรุงปริงปรุงปริง แล้วยังไงเอ่ย เฮ้ยไฟไม่โดนแต่เฮล ไปไฟข้างหน้าต่างเฉยเลยอะเกม ไปไหนละ โอ้ ผมทำหลงจริง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำหลงไม่เป็นไรเอาคนใหม่ได้ มายังไงจ๊ะ เลือกที่จะโอเค รอบนี้รอบต่ำนะเราปรุงปริงปรุงปริงไปก่อน แขวนเลยมา แล้วรีบวาร์ปตามไปเลย ไกลกันเลยที่อยู่แถวนี้ ขึ้นไปแล้ว balance ชัวร์โบะ ไม่มี มา สวัสดีขวา ซ้าย ปุ้งปิง กระดิ่งแมว ไปไหนล่ะ เอาแล้วช่วยเลยเหรอ หุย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 เขาช่วยกันแล้ว ซ้ำเลย ไม่ช่วย ไม่เล่นออกจากเกมไปซะวิเจอ สองคน จงออกจากเกมไปซะไป นี่แน่ ห้าเครื่องอีสปอร์ตแอะ
Destiny can be quite fun at times.
โอเคมาเรามาทืบเสาก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปนู่น วาร์ปไม้ไปฟิวปรุงปริงกรุงกริงว่ายังไงจ๊ะ นี่แน่ เสียงกรี๊ดอยู่แถวนี้ ช่วยชัวร์เดี๋ยวไปช่วยคนนั้นละ ช่วยภายใน1 2แล้วช่วยเลยแต่คนละฝั่ง วิว สวัสดีจ้า ตรงนี้เหรอ ไม่มี เจอตัวแล้วฮัลโหล ว่าไง วิ่งไปตรงกลางอย่างนั้นไม่ที่เล่นเหรอคุณหนู โดด โดดอีกทีหนึ่ง ที่จริงถ้าวนอาจจะได้นะ ไม่มีใช่ไหมไม่มีคน standby เนาะ โอเค ไม่น่ามาเป็นตี้สีนี้น่าจะตี้เฉยๆธรรมดาธรรมดา นี่แหละ โอเคแล้วมีคนฮิวตัวเองอยู่ตรงนั้น self-care เหรอ self-care forever เลยเหรอไป เอาละ อันนี้ step คุณแฟรงกี้ขอยืมมาใช้หน่อยนะครับเฮ้ยทำเป็นเล่นไปเซอร์ปั่นมาอยู่นะเนี่ยโอ้ ว้าว บู ปรุงปริง ว่าไงอยู่ไหน ไปแล้วอุ้ยถอนเสาเรือคนเราอ่ะโอ้โหไม่อยากให้เล่นขนาดนั้นเชียว โห อันนี้พร้อมลมนะมันถอนเสาไปแล้วนี่แด ขึ้นสู่ยอดเสาไปแล้ว ตรงกลางเหรอ โอเคสวัสดีจ้า ไม่มีแฮะ รถบัสเหรอ เจอละเจอละ สวัสดีจ้า สวัสดีว่าไงเฮ้อโดนไฟดักหน้าไป ไฟเราใช้หมดแล้วเรามาเป็นหมา ช่วยเป็นกันดีกว่า เออ ว่าไง เมื่อกี้เห็นนะว่าใช้ตายากไปแล้วอ่ะคนเราอ่ะโอ้ จบเลยอ่ะ เอาละเหลือคนสุดท้ายแล้ว เอาเป็นว่าผมขี้เกียจรอละ เนี่ยผมรอให้มันจนปั่นเครื่องเสร็จไปแล้วมันยังไม่เจอเลยอ่ะเชอริวเมสัน อย่างเนียนเลยอ่ะคนเรา อ่ะหลุมเอ๋ย แล้วหลุมจะเกิดไงล่ะ นี่แน่ สวัสดีเชอริว ตัวหนึ่งยังแปลงร่างไม่ได้มา โอ้โชคร้ายนะคนเราอ่ะโอ้จบเลยแหละนี่แหละคือผลของการไม่ช่วยเพื่อน เพื่อนมีไม่ช่วยคนเรา นี่แหละนะผลกรรมของคนที่ไม่ยอมช่วยเพื่อนน่ะ มานี่เลยสายเนียนเหรอคนเราอ่ะ เนียนขนาดนั้นเชียวอ่ะ ไป โอเคครับ ถือว่าเกมนี้จบได้แบบสวยๆแต่ผมว่าตัดมาน่าจะไม่ถึง10 นาทีปะ เราเล่นอีกตาดีกว่านะ โอเค มันเฟลแบบ เฟลมันเนียนอ่ะมันไม่ได้ไล่ต่อเนื่องอ่ะ โอเค เราไปต่อกันอีกเกมเลยแล้วกันนะครับผมไป ซากปรักที่ถูกลืมชานเมืองย่อยยับ และนี่มันด่านของเรานี่ว้าว เราเกิด ฝั่งนู้นสองฝั่งนี้ใกล้กว่า เราเอาคนที่ใกล้กว่านะจ๊ะ สวัสดีอดัมฟรานซิส นั่นคือชื่อของเจ้าใช่หรือไม่ จงบอกข้ามา ไม่งั้นข้าจะฟันหัวให้แตกตายคาชีวี ทำอะไรอ่ะโอ้โห ขวดนมเหรอ นึกว่าจะล้มแล้วนะเมื่อกี้ไอ้นี่มันมีของวะเฮ้ย คนเราอ่ะ ของดีก็ไม่บอก พับไม้เลยอ่ะ ดอกไฟปะ อุ้ย อันนี้ดอกไฟยากอยู่นะนี่แหละ ไป
Stop with the theatrics.
โอเค มีคนอยู่ข้างล่าง ลงไปข้างล่างดีกว่า ฮัลโหล ข้ามาหาแล้ว ตัวเจ้าอยู่หนใดแห่งหนใดจงบอกข้ามา ฮัลโหล หวัดดี ตัวเจ้ายัดไม้เลยนะ ไปไหนเอ่ย โอเค ห้องปิดตายไปไหนไม่ได้อะคนเราอ่ะโอ้จบแล้ว เจ้าได้ตายไปแล้วฮ่าฮ่า มาร้านไม่มีออกไม่ได้ลาก่อน เพราะงั้นแล้วลมไม่เหรอ ไป ผมรู้สึกห้องปิงปิงยังไงก็ไม่รู้ฮะเราปิงหรือว่าห้องปิง โอเคอยู่ตรงนู้น ว้าวฟรุงฟริงฟรุงฟริง อยู่ไหนกัน อุ้ยเกือบโดน มานี่มาลุง ลุง โดด บอลซ้ายขวา หน้าหลัง อะไรช่วยเลยตึงๆอยู่ข้างล่างเรานี่เอง ไปทันไหม ลงไปเลย ว้าว สวัสดีจ้า เอื้อ เอื้อ ทางตั้งกว้างคุณโดนชนกำแพง What the hell โอ้โหแล้วเจอกัน3คนเลย ว่าไงช่วยลง แล้วซ้ำเลย มานี่ มานี่ เอื้อ เนี่ยจะโดดข้ามเอาโอเคไม่ต้องละ แขวนเลยนี่แน่ ฮ่าเราอยู่ตรงนู้นไง ผมก็วาร์ปเลยแค่นี้ก็วาร์ปเพื่อความรวดเร็ว สวัสดี สวัสดีลอรี่อุ้ยไม่โดน ไม่โดน ว่าไง แล้วโดน เนี่ย โอเคไปเถอะ เราคนนี้ดีกว่า ตรงนี้เขาเป็นเหยื่อของเราแล้วเราต้องไล่คนที่เป็นเหยื่อนะ บ้านเล็กเหรอ หลอกไฟปะ เจ๊ เฮ้ย ไป นี่เน่นี่เน่ เฮ้ย ผมว่าน่าจะตามทางถูกนี่ไง ถูกจริง หวัดดีปลาส้ม ปลาส้ม ว่ายังไง เงียบ วิ่งไปแล้ว โดดดักหน้าแบบตึงๆแอะอุ้ยติด หวัดดีปลาส้ม โดด อุ้ย นี่หลอกโดดว่ะ โดดจริง ยังวนอยู่เหรอ อ๋อไม่แล้ว อุ้ยปลาส้มมันตึงอยู่อะเนี่ยทำไปเล่นไป ฉีกเลยอ่ะวาร์ปลงใต้ดินแล้วชัวร์ แบบนี้ โอเค รอไม้เหรอไม่ วนรอบใหญ่ โอเคครับไม่กำลังจะบอกไม่เห็นตูดเลยคนเราว่ะ อุ้ยเราไม่โดน ปลาส้ม ดวงเจ้าทำมาจากอะไร เหตุใดยายถึงไม่โดนตี นี่แน่ แล้วมีคนอยู่ข้างบนไง ว้าว หวัดดี ลอรี่ดอด ดอด โบ ไม้นี้ผมจะไม่พังเด็ดขาดนะเอาไว้วาร์ปขึ้นมา ไปไหนละมันเล็กอีกแล้วอ๋อไม่ชอบเลยบ้านเล็กอะ แล้วเราก็ กระโดดตัดบ้านเล็กมาเลย แค่นั้น นี่ไง จุกเด็กบ้านเล็ก โบ โดดก้าวข้ามกับมันจะปวดแล้ว แล้วก็ก้าวข้ามผ่านมาอีกทีหนึ่งแฮ่ทำทำไม แต่นี่ไง มา ถ้าโดดต้องตีโค้งกันลูก ตีโค้งไม่ทันเนาะ หลอกไฟปะว้าว วิชาไปยาวตก โอ้โห มีครูดาวเฉยนะ เย่มา มันก็แค่มีครูดาวเฉยเท่านั้นแหละ จะล้มไม่ล้มอ๋อ หือ เชิงหนาจัด โอ้ ดูมันเดินมาแล้วใส่มันเลย เดี๋ยวก่อนนะมึง คราวนี้เพื่อนมาช่วยไม่ได้แล้วจ้ะนี่แหละ โดน มา
Die already.
ได้เลย ลงไปข้างล่างเลยละกัน ฮัลโหล อยู่ไหนกันคนพวกนี้หายไปเลย อ้าวหวัดดี ใครเอ่ยปลาส้มหรือเปล่า งูปลาส้มจริงด้วย สวัสดีจ้า ไม่หมอปลาส้ม ฮันแน่ แล้วก็ยังไงเอ่ย อุ้ยปลาส้มมันดวงดีหลายรอบมานะ ระยะตีดันไม่ถึงนี่สิคนเรา ว้าว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยรอบที่3แล้วฮัลโหล แต่เครื่องข้างล่างเสร็จไง ลงไปเลย มาแล้วจู้ อยู่ไหน หายเลย หายเลยหายจริงจัง หาไม่เจอหรือว่าเธอไม่มี เอาเราช่วยกันเลย อ๋อลืมไปด่านนี้มีประตูวาร์ปนี่หว่า นั่นไงเจอ หาไม่เจอรถเธอไม่มี เอาเราก็สุดท้ายอยู่ไหนกัน อ่ะผมรอ เจอลุกเลยอ่ะมาลุกแล้ว แล้วทีนี้อยู่ไหนอ่ะ มา เคมีกลิ่นตรงนี้หวัดดีเจอ สักที มา ตัวปัญหาตัวเนียนอะคนเราอะ วับ คนเนียนเหรอ อุ้ย ก็เกิน เฮ้ย พี่ก็เกินไปอ่ะบางที โดดไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ลาโกน จะกลับมาแขวน โอเค ในที่สุดก็เจอ พับโดด โอเคไป เออ เฮ้ย เซอร์มันเนียนอ่ะ ผมรู้สึกเหนื่อยกันจังกับเซอร์เนียนๆเนี่ย ไปลูกไปส้ม ผมว่าตานี้มัน ping อ่ะห้องมัน ping เซอร์ก็เลยแพ้อ่ะ
Fascinating.
เอาอีกสักตาหนึ่งก่อนเนาะ ไปแขวนเสากันดีกว่านะจ๊ะ วันนี้เรา ทำคลิปยาวหน่อยแล้วกัน คลิปเราสั้นเกิน ทำคลิปเรายาวเลย ผมขอต่อสักเกมแล้วกันนะครับผม เกม โรงงานเนื้อกีเดียน
My prey awaits.
โอเคคราวนี้เรามาเจอตี้คนจีนนะผมว่าตึง เจ๋ ว่าไงจ๊ะคนนี้ใครเอ่ย เยด้า จะไล่ได้ไหมเอ่ยมาเราตัดกลางผ่านระหว่างเธอมา เราวิ่งเข้าไม้ไปแล้วโอ้โหเฮ้ยคนนี้มันเชิงไม้เนี่ยมีคนรอสองด้วย ไป พับเลยพับเลยก็โดนเลยโอเคมีคนรอสองนะผมต้อง หันตูดดีๆโอเคจ้ะ ไป ขึ้นสู่ยอดเสาเลยแล้วกันนะจ๊ะ อยู่ฝั่งนู้น สวัสดีโอ้แอบตู้เลยคนเรา แอบตู้เลย ตัวนี้ โอ้ โอ้ผมจับตู้ผิดเวรกรรม โอเคแต่ก็ได้อยู่ เขารู้วิธีแก้ทางเราแล้วเนี่ย แบะ ไปเลย วาร์ปเลย แล้วโดดไม้เคโดดจริง ยังไงต่อ คนนี้ พับ พับก็โดนไฟ แล้วก็โดนตีอีกทีหนึ่งโอเคผมว่าเกมมาทรงสวย แขวนเข้าสู่ยอดเสาเลยจ้าเจ้า ทางนู้น ไล่ต่อแบบคมๆแล้วทีนี้จุกเด็กไง จุกเด็กเหรอ หวัดดีพุ้ยตายยากคมๆ โอเค พับเลยโอ้เป็นไม้จัด โอเค โดด นั่นเนี่ย เชิงหนาซะเราว่ะ โดด ที่คนจีนมันก็ตึงๆหน่อยๆอะนะ โหมันไม่กะให้เราใช้เลยอะ โดด โอ้น่าสะบัดได้นะ มา ผมว่าคนนี้จุกห้าเครื่องแน่ เพื่อ ไม้รอบยาว เฮ้ย เฉียดตูดไปนิดเดียวเองอ่ะ โดด ผมว่าได้ยังไงก็ได้ กว่าจะได้ โอเค รู้สึกว่าตานี้ผมจะเห็นนะว่าเขาเซตหลุมบ้านเล็กมาแต่ บ้านเล็กเกมนี้ไม่มีอะดิหลุมจะไปเกิดไหนอะ โดดลงไปเหรอ อยู่ข้างล่างอะวาร์ปลงแทนได้ปะ เอามีไม้ตอนนี้อยู่ ว้าว ฟุ้งฟิงปุ้งปริงกระดิ่งแมวหวัดดี แปลงร่างอัดหน้าเลยคนเราอ่ะ โดด หุ้ยไหลฉีก ขึ้นไปแล้ว ถึงปะ ผมว่าได้นะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย มันมองเห็นไม่ใช่หรอคนเราอ่ะ โหยิงไม่ข้ามเฉยเลยจบละ นี่แน่ โดน
Fascinating.
อยู่นู่น อย่างไกลเลย ถ้ามีหน้าต่างให้ขึ้นหรือประตูให้ขึ้นก็น่าจะดี โอ้โห ใกล้สุดคือตรงนี้ ทันไหมเนี่ย ไม่ทันแล้วล่ะ เอาเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน มีคนปั่นอยู่ สวัสดี สวัสดี เฮ้ย ของจริงไฟไม่ถึง โอ้ ไฟไม่ถึงได้ยังไงอ่ะ โอเคมา โดนไปก่อนพับเลย ไม้เซฟ โห ไฟน่าจะได้อยู่ โอเค ไป อยู่ข้างบนทำอะไรอ่ะเข้าตู้โอ้โห ไอ้นี่มันเป็นงานนะเนี่ย แต่เรามี perk มองออร่า2อันไงเพื่อน มา โอ้แล้วมีตู้เดียวด้วย จอไม่ออก <laughs> เรียบร้อย ไปสู่ยอดเสาไป ทางไหนเอ่ย โดดลงไปเหรอ ไม่โดดเหรอ อ๋อลงไปแล้วลงไปอย่างไกลเลย โอเค ไม่ทันแล้วนะ มา กัดเลยพับเลยพับพับพับเออสวย ไปไหนละ โอ้แล้วพับโอ้โหดีโก้แล้วตอนนี้ มันพับทุกแผ่นแล้วที่พับได้แล้วโอ้โห มันต้องพังทิ้งจริงเหรอเนี่ย โอเค มา คือ คนสุดท้าย โอเค มองไม่เห็นออร่าคนสุดท้ายแล้วครับ น่าจะเนียนแล้วล่ะ อ้าวแล้วลุกเอง โอเคลุกเองอย่างนี้ อุ๊ยไม่โดน แต่ว่ากระตุกเฉยๆนะมันจะ มีลุกเองผมก็แขวนเลยแล้วก็คนสุดท้ายก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรม เขาเซตหลุมมันเล็กมาแต่ มันเล็ก มันจะสุ่มเกิดปะ ด่านนี้ไม่มีบ้านเล็กนี่ ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะ แต่ผมว่าผมไม่น่าจะดวงดีกับด่านนี้ โอเค ผมว่าเซอร์น่าเจอแล้วป่านนี้เซอร์น่าย่อๆจากผมแล้วแหละ ครับวิธีแก้ทางไดคิวล่านะครับผม เนียนนะ เจอแล้วผมว่าเขาเจอหลุมแหละอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ย step เนี้ยเจอหลุมชัวร์ ยังไง โอ้หลุมอยู่ตรงนี้โอเค GG จ้าเอาละผมว่าผมพักก่อนดีกว่าเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย มาที่สี่ก็เตือนเกี่ยวกับกันนะเนี่ยไปละ